สวัสดีครับ พบกับเช้านะครับ วันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูงนะครับ EP ที่ 164 นะครับ วันนี้นะครับมีพระสมเด็จวังหน้ามาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ 200 บาทนะครับ สนใจโทร 062 560 8471 นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่ 1 ได้เลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จวังหน้านะครับ ลงรักทองสวยๆกันเลยนะครับ ข้างหน้าจะประดับเม็ดเพชรสีเขียวนะครับ 1 เม็ดสวยๆกันเลยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็ลงรักทองสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ องค์ที่ 2 นะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ ลงรักทองสวยๆเหมือนกันนะครับ <coughs> องค์ที่ 2 นะครับ องค์ที่ 3 นะครับ ด้านหลังนะครับจะฝังเม็ดตะกรุดนะครับลงรักทองทั้งแผ่นเลยนะครับสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4นะครับ ด้านหลังนะครับฝังเม็ดตะกรุดเห็นชัดเจนกันเลยนะครับสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่4นะครับ องค์ที่4นะครับ องค์ที่5นะครับ ด้านหลังนะครับพระสมเด็จค้าขายร่ำรวยนะครับสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5นะครับปี2411นะครับ ตัวอักษรชัดเจนนะครับ องค์ที่5นะครับ องค์ที่6นะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับองค์ที่6นะครับสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังฝังเม็ดตะกรุดใหญ่สวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่6นะครับ องค์ที่7นะครับ ด้านหลังนะครับสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่7นะครับ องค์ที่8นะครับ ข้างหน้านะครับขลัวโตนะครับ สวยๆนะครับลงรักทองสวยๆประมาณนี้ก็เลยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับซูมกันให้ดูชัดเจนกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับประดับเม็ดเพชรสีแดงสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่8นะครับ ต่อไปองค์ที่9นะครับ เป็นพระสมเด็จวังหน้าสวยๆกันเลยนะครับแต่ละเนื้อแต่ละองค์นะครับ แบ่งปันกันองค์ละ200 บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ มีทั้งแบบเก็บเงินปลายทางและแบบโอนเงินนะครับ องค์นี้เนื้อหาชัดเจนกันเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นเวสสุวรรณนะครับประดับเม็ดเพชรสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่9นะครับ องค์ที่10นะครับ ด้านหลังนะครับ ประดับเม็ดเพชรสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่10นะครับ องค์ที่10นะครับ องค์ที่11นะครับ ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑนะครับ ประดับเม็ดเพชรสีแดงสีฟ้ารอบๆสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ มีเพชรสีเหลืองนะครับสวยๆกันเลย ดูงามตามากเลยนะครับ องค์ที่11นะครับ องค์ที่11นะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่12นะครับ เป็นขัวโตลงรักทองสวยๆกันเลยนะครับ ซูมกันให้พี่ๆท่านๆกันดูชัดเจนกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงของท่านก็สวยๆกันเลยนะครับ เนื้อหาชัดเจนกันเลย ด้านหลังเป็นเวสสุวรรณนะครับ ประดับเม็ดเพชรสีเหลืองสีแดงสวยๆกันเลยนะครับ มีความละงามตากันเลยนะครับ แต่ละเนื้อแต่ละองค์นะครับ ขององค์ที่12นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่12นะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด12องค์12รายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับที่ เบอร์ 062-560-8471 นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ